J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And
สวัสดีค่ะเด็กๆ อ่า วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง อาหารดีมีประโยชน์กันนะคะ เด็กๆ ก็เป็นเล่มสีเขียวเล่มแปดนะคะ เด็กๆ อ่า หยิบหนังสือขึ้นมาเลยค่ะลูกอ่ะดูบนหน้าจอได้เลยนะคะ เป็นเล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ เด็กๆ อ่า เล่มสีเขียวเล่มนี้นะ อ่า พร้อมแล้วหยิบขึ้นมาได้เลยค่ะ อ่ะอาหาร อาหารดีมีประโยชน์ อ่า แนวคิดนะคะ เด็กๆ แนวคิดในการเรื่องเรียนอาหาร เรียนเรียนเรื่องอาหารดี อาหารมีหลายชนิดมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ เด็กๆ ช่วยให้เราเจริญเติบโตแข็งแรง อุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารก็ได้แก่จาน ถ้วย ช้อน ส้อม แก้วน้ำอ่ะเวลาเรารับประทานอาหารเด็กๆ ไม่ควรหยอกล้อและส่งเสียงดังนะคะ เด็กๆ เพราะอาจ ทำให้อาหารติดคอและเกิดอันตรายได้ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ ต่อไปเราก็จะมา ดูสาระ การเรียนรู้นะคะ เด็กๆ อาหารที่เด็กๆรู้จักอ่ามีอะไรบ้างเอ่ยอ่ายกตัวอย่างเช่น ข้าวผัดไข่ก๋วยเตี๋ยว ไก่ทอดอ่าและเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆอ่ะเด็กๆดูบนหน้าจอนะคะอ่า หน้าจอนี้ก็คือข้าวผัดค่ะเด็กๆข้าวผัดนะคะ อ่ะต่อไปค่ะต่อไปก็เป็นไข่เจียวค่ะเด็กๆอ่าไข่เจียวต่อไปก็เป็นก๋วยเตี๋ยวค่ะเด็กๆอ่า ก๋วยเตี๋ยว อ่าในรูปคืออะไรคะเด็กๆอ่าในรูปก็คือไก่ทอดนะคะเด็กๆอ่าแล้วเราก็ต่อไปเราก็มาดูประเภทของอาหารค่ะเด็กๆประเภทของอาหารก็มีอาหารจานเดียวอาหารชุดอ่าในรูปของเราก็เป็นอาหารจานเดียวเป็นข้าวกระเพราหมูกระเพราไก่นะคะลูก อ่ะและสำหรับอาหารชุดอ่านี่เลยเหมือนในรูปเลยอาหารชุดของเราก็เป็นซูชินะคะลูกอ่าในรูปก็เป็นซูชิค่ะลูก อ่าเด็กๆหิวข้าวแล้วแน่เลยอ่า ในเมื่อเรารับประทานอาหารเสร็จแล้วเราก็มาดูประโยชน์ของอาหารของเรา ประโยชน์อาหารของเรานะคะเด็กๆทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะทำให้เจริญเติบโตค่ะเด็กๆอ่าในรูปของเรานะคะก็จะเป็นคุณพ่อคุณแม่และเด็กๆแล้วก็สัตว์เลี้ยงของเรา อ่าออกกำลังกายค่ะลูกออกกำลังกายนะเพื่อทำให้ร่างกายแข็งแรงค่ะเด็กๆอ่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการรับประทานอาหารนะคะอ่าก็มีจาน อ่าดูในรูปได้เลยนะคะรูปจานนะอ่า ต่อไปก็ช้อนส้อมอ่า ช้อนกับส้อมนะ อ่า แล้วก็มีแก้วน้ำถ้วยน้ำนะคะเด็กๆอ่าเรารับประทานอาหารแต่เราก็ต้องมีน้ำค่ะลูกอ่า มารยาทในการรับประทานอาหารนะคะเด็กๆสิ่งที่เราต้อง ควรรู้เลยนะคะหลักๆของเรานะคะ ไม่ส่งเสียงดังค่ะเด็กๆไม่ เล่นกันในขณะรับประทานอาหารนะคะเด็กๆอ่าและไม่รับประทานอาหารมูมามนะคะเด็กๆอ่า ประสบการณ์สำคัญนะคะเด็กๆด้านร่างกายอารมณ์และจิตใจสังคม และสติปัญญานะคะเด็กๆอ่า หนึ่งการเคลื่อนไหวส่วนต่างๆของร่างกายของเรานะคะเด็กๆอ่า สองการต่อของและบรรจุเท และแยกชิ้นส่วนอ่า สามการประสานสัมพันธ์ระหว่างกล้ามเนื้อมือกับตานั่นเอง สี่นะคะเด็กๆการสนทนาซักถามและแสดงความคิดเห็นนะคะกับเพื่อนๆและคุณครูคุณพ่อคุณแม่นะคะสามารถแสดงความคิดเห็นได้ อ่ะห้าการฟังบทกลอนนิทานคำคล้องจอง หกการตอบเกี่ยวกับผักผลไม้นะคะเด็กๆอ่ะเหมือนในรูปของเราก็มีแตงกวามะเขือเทศผักกาดขาวนะคะลูกอ่า เจ็ดค่ะการทำงานร่วมกับเพื่อนและบุคคลอื่นๆได้นะคะเด็กๆแปดค่ะ การสังเกตจำแนกเปรียบเทียบสิ่งต่างๆได้ค่ะเด็กๆอ่ะ ข้อที่เก้านะคะการใช้ภาษาให้เหมาะสมกับวัยของเด็กๆนั่นเองค่ะ สิบการเรียนรู้เกี่ยวกับคำศัพท์อ่า สิบเอ็ดการวางแผนและเลือกตัดสินใจและลงมือปฏิบัติ อ่าสิบสองการเรียนแบบการกระทำและส่งเสียงต่างๆสิบสามนะคะเด็กๆสิบสามก็ การมีโอกาสได้รับรู้ความรู้สึกความสนใจ ความต้องการของตนเองและผู้อื่นคนรอบข้างของเรานั่นเองค่ะเด็กๆสิบสี่การแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านสื่อต่างๆและวัสดุต่างๆค่ะเด็กๆสิบห้าการจับคู่ค่ะเด็กๆอ่า เราก็ได้เรียนรู้ อ่ะ ประสบการณ์ ต่างๆนะคะ เกี่ยวกับอาหารของเราแล้วการจำแนกอาหารนะคะ ต่อไปเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดนะคะ เด็กๆอ่าแบบฝึกหัดของเรา ก็จะเป็นเล่มสีเขียวเล่มนี้นะคะ เด็กๆ เล่มอาหารเล่มแปดนะคะ เด็กๆอ่ะ เด็กๆหยิบขึ้นมาแล้ว เปิดหน้าที่หนึ่งค่ะลูกอ่าเปิดหน้าที่หนึ่งได้เลยนะคะ สำหรับหน้าที่หนึ่ง โจทย์เขาบอกว่า ระบายสีภาพอาหารที่ได้จากการทอดอ่าเด็กๆลองดูสิคะว่า ในรูป อ่ะ รูปไหน คืออาหารที่ได้จากการทอดรูปข้างบนกับรูปข้างล่างให้เด็กๆดูแล้วระบายสีได้เลยค่ะ ระบายสีได้จานเดียวนะลูกอ่าเดี๋ยวคุณครูจะพาระบายนะ ที่ได้จากการทอดอ่าเด็กๆดูเลยที่ได้จากการทอด ก็จะเป็นจานด้านล่างนะคะเด็กๆจานด้านล่าง ก็จะเป็นจานด้านล่าง เป็นไก่ทอดนะคะเด็กๆเราก็จะมาระบายสีไปพร้อมๆกันเลยค่ะ อ่าระบายสีเสร็จแล้วของคุณครูก็ระบายสีเสร็จแล้วเนาะ หน้าต่อไปค่ะเด็กๆหน้าต่อไปนะหน้าต่อไปก็จะเป็นหน้าสองนะคะเด็กๆนำเม็ดข้าวมาติดลงบนหม้อหุงข้าวนะคะเด็กๆอ่ะ เด็กๆก็นำเม็ดข้าวมาติดบนหม้อหุงข้าวอ่ะ เด็กๆอย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ตัดอ่าสกอตเทปนะคะลูกสกอตเทปใส่เนาะเอามาติดด้านบนป้องกันอ่าเม็ดข้าวหลุดนะคะลูกอ่าขั้นตอนนี้อ่าให้คุณพ่อคุณแม่นะคะช่วยช่วยทำนะคะลูกอ่า ต่อไปค่ะลูกต่อไปหน้าต่อไปค่ะหน้าสามนะคะหน้าสามโจทย์เขาบอกว่าลากเส้นจับคู่ภาพอาหารที่เหมือนกันอ่าเด็กๆลองดูสิคะในภาพนี้ อาหารภาพไหนที่เหมือนกันให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่กันได้เลยค่ะลูก อ่าไหนลองดูซิ อ่าเราจะมาดูซิว่า อาหารภาพไหนที่เหมือนกันให้จับโยงเส้นไปหากันได้เลยค่ะลูก อ่า ก๋วยเตี๋ยวคู่กับก๋วยเตี๋ยวนะคะลูก อ่า ข้าวผัดคู่กับข้าวผัดนะคะลูก อ่า แล้วก็โยงเส้นเสร็จแล้ว อ่า ต่อไปค่ะลูก หน้าต่อไปเนาะ หน้าต่อไป หน้า หน้าที่สี่นะคะ เด็กๆ หน้าที่สี่ อ่า หน้าที่สี่โจทย์เขาบอกว่า กิจกรรมหน้านี้ให้ระบายสีภาพไข่ตามความจริง อ่า เด็กๆระบายสีภาพไข่ตามความจริงเลยค่ะลูก อ่า ไข่ก็จะมีไข่แดง กับไข่ขาวนะคะลูก อ่า เราก็ระบายได้เลยค่ะ อ่า เสร็จแล้วหน้าต่อไปค่ะลูก หน้าต่อไปก็จะเป็น อ่า แก้วน้ำ จาน ช้อน ส้อม กิจกรรมวาดภาพอาหาร ลงในจานข้าว และระบายสีภาพในแก้วน้ำ อ่า ในจะมีแก้วน้ำอยู่หนึ่งใบ อ่า เด็กๆอยาก อ่า ดื่มน้ำอะไรให้เด็กๆระบายสีนั้นได้เลยนะคะ สำหรับน้ำในแก้วที่คุณครูระบายนั้นเป็นน้ำแดงค่ะเด็กๆ อ่า เป็นน้ำแดงเนาะ ส่วนในจานอาหารก็จะเป็นไข่ดาวกับปลาทอดแล้วก็มีผักนะคะลูก อ่า เด็กๆก็ลงมือทำกันได้ได้เลยนะคะลูก อ่ะ สำหรับการบ้าน หน้า อ่า การบ้านเล่มที่แปดนะคะ เรื่องอาหารนะ คุณครูเอก็ฝากการบ้านไว้ทั้งหมด ห้าหน้านะคะ เด็กๆ หน้าหนึ่งถึงหน้าห้านะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเอก็หมดเวลาลงแล้ว อ่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อย เด็กๆ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะลูก อ่ะ เจอกันวันจันทร์นะคะ สำหรับวันนี้ครูเอก็ไปแล้วนะ อ่า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day. And